วิวัฒนาการของเครื่องดูดฝุ่นเซนสปริป1การเริ่มต้น ในตอนแรกของวิวัฒนาการ เครื่องดูดฝุ่นมีลักษณะเป็นพื้นฐานเท่านั้นมีความสามารถในการดูดฝุ่นและเปรียบเสมือนกับพัดลมที่หมุนเพื่อสร้างการไหลของอากาศ เซนสปริป2การพัฒนาในเทคโนโลยี ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เครื่องดูดฝุ่นเริ่มมีการนำเข้าเทคโนโลยีเซ็นเซอร์และระบบประมวลผลภายในเพื่อตรวจจับและปรับความแรงดูดตามสภาพแวดล้อมทำให้มีประสิทธิภาพในการล้างฝุ่นเซนสปริป3การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตในช่วงนี้ เครื่องดูดฝุ่นเริ่มมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเซนสปริป4การใช้งานอัตโนมัติด้วยการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เครื่องดูดฝุ่นสามารถเรียนรู้และปรับตัวตนตามลักษณะการใช้งานของผู้ใช้ทำให้มีความสามารถในการทำงานอัตโนมัติที่มีประสิทธิภาพเซนสปริป5การใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นเครื่องดูดฝุ่นในปัจจุบันมีความสามารถในการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆเช่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเซนสปริป6การยกระดับด้วยประสิทธิภาพและความสะดวกสบายในระยะยาวการวิวัฒนาการของเครื่องดูดฝุ่นจะเน้นที่การเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดฝุ่นลดน้ำหนักและเพิ่มความสะดวกสบายในการบำรุงรักษาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ง่ายและมีประสิทธิภาพสูงสุดชอบใจกดติดตามด้วยนะค่ะ